เช้าวันนี้ ตรงกับวันที่ 27 กันยายน 2566 วันพุธขึ้น 13 ค่ำเดือน 10 การที่พวกเราท่านทั้งหลาย ทั้งภิกษุสามเณร ได้พากัน ลงมาปฏิบัติ ทั้งเดินจงกรม ทั้งนั่งสมาธิ บริกรรมภาวนา วัตถุประสงค์ เพื่อให้เกิดความสงบ เพื่อให้เกิด พลังจิต คำว่าพลังจิตนี้ เป็นสิ่งที่ เราสามารถฝึก และทำให้เกิดขึ้นมีขึ้น ในกาย ในตัวในตนของเราได้ เหมือนกับร่างกาย เราสามารถบริหารจัดการ ให้เกิดความแข็งแรง หรือให้เกิดความอ่อนแอ ก็สามารถ จะกระทำได้ด้วยตัวของเราเอง เราปรารถนาจะให้ร่างกาย แข็งแรง ก็ต้องบริหารจัดการ ร่างกายให้ดี เช่นการดูแล ในเรื่องของอาหาร ในระบบขับถ่าย ในระบบการหายใจ ในเรื่องของอารมณ์ ดูแลบริหารจัดการให้ดี ไม่ปล่อยไปเฉยๆ มีการบริหารร่างกาย ให้ถูกสุขลักษณะ ร่างกายก็ย่อมจะแข็งแรง แต่ถ้าปล่อยไป ไม่สนใจไม่ดูแล หรือไปเพิ่มสิ่งที่เป็นโทษต่อร่างกายเข้าไปแล้ว ร่างกายย่อมจะเกิดการทรุดโทรมได้ง่าย ในเรื่องของ จิตใจ จะให้แข็งแรง ก็ต้องมีการฝึกฝน มีการฝึกหัด มีการปฏิบัติ การทำสมาธิ เพื่อที่จะสามารถควบคุม จิตใจควบคุมอารมณ์ ที่มันฟุ้งซ่านซัดส่ายไปในเรื่องต่างๆ ให้มันหยุดนิ่งลงได้ เพราะภาวะจิตที่ ฟุ้งซ่านซัดส่ายเป็นอารมณ์ต่างๆ เป็นภาวะที่ ไม่แข็งแรง เป็นภาวะที่อ่อนแอ จึงต้องมีการฝึกหัด มีการ ควบคุม การที่จะถึงตรงนี้ได้ ท่านอาศัย การสำรวมกาย การสำรวมวาจา ที่เรียกว่าศีลหรือพระวินัย จะกระทำอะไรทางกายทางวาจา ก็พิจารณาว่าสิ่งที่ทำนั้น มันล่วงละเมิด ข้อที่พระพุทธเจ้าพระองค์บัญญัติไว้หรือไม่ ทำได้หรือไม่ การต้องสำรวมระมัดระวังกายวาจา ก็ทำให้เกิดสติ จะทำจะพูดสิ่งใด จึงต้องผ่านการกลั่นกรอง การบริกรรม ดูลมหายใจเข้าออก หรือระลึกนึกถึงคำบริกรรมอย่างหนึ่งอย่างใด เช่นคำว่าพุทโธ ให้อารมณ์อยู่กับคำว่าพุทโธ หรือจะคำบริกรรมนอกเหนือจากนี้ พองหนอยุบหนอสัมมาอรหัง เพื่อให้มีสติอยู่กับลมหายใจอยู่กับความบริกรรมภาวนา จะได้ไม่ไปคิดเรื่องอื่น ผู้ที่ฝึกหัด ในระยะแรกๆ การควบคุม อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างหรือไม่ได้เลย หรือแม้แต่ผู้ฝึกปฏิบัติมา ก็เช่นเดียวกันบางครั้งจิตก็สงบได้เร็ว บางครั้งก็สงบได้ช้า แต่มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติ มีการมุ่งมั่นอยู่กับคำบริกรรมภาวนา ดึงอารมณ์มาอยู่กับ คำบริกรรมภาวนา อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก มีความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรพยายาม ความสงบ ย่อมจะเกิดขึ้นมีขึ้น โดยไม่ต้องสงสัย เมื่อภาวะความสงบเกิดขึ้น คำบริกรรมภาวนา ก็อาจจะเว้นช่วงจางหายไป สิ่งที่ดำรงคงอยู่ก็คือสติ มีสติตัวรู้ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก แต่คำบริกรรมมันหายไป แต่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเราก็ยังคงรู้อยู่ เมื่อปฏิบัติไป ปฏิบัติไป แม้แต่ลมหายใจ ก็แทบจะไม่มี คือมีความละเอียดขึ้น ลมหายใจมันมีอยู่ แต่ตัวผู้ปฏิบัติบางครั้งรู้สึกว่าตนเองไม่ได้หายใจ ความสงบมันจะค่อยๆเกิดขึ้น เกิดขึ้น เกิดขึ้น ภาวะของความผ่อนคลาย ความเบา ความสบาย มันก็เกิดขึ้น สามารถที่จะตัดอารมณ์ ต่างๆลงได้ ทำให้เกิดความโล่งความเบาความสบาย แต่ภาวะเช่นนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนี้ อาศัยความสงบความนิ่ง มาพิจารณา ขบคิดปัญหาธรรม แต่ละข้อแต่ละประเด็น คิดอย่างมีสติ คิดอย่างสามารถควบคุมได้ ไม่คิดแบบฟุ้งซ่าน ซัดสายไปในอารมณ์ หัวข้ออรรถหัวข้อธรรมมีหลายสิ่งหลายประการมากมาย สุดแท้แต่เราจะยกข้อหนึ่งข้อใดขึ้นมาพิจารณา เช่นการพิจารณาดูภาวะ ความเป็นอยู่ของชีวิต การใช้ชีวิตในปัจจุบัน ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเราทุกวันที่เราใช้อยู่นี้ มันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ พิจารณา ย่อมจะมองเห็น ตรงไหนเป็นส่วนบกพร่องก็สามารถเสริม แก้ไข ตรงจุดใดเป็นส่วนที่ดี มีความเจริญก้าวหน้า เราก็เสริมในสิ่งนั้น ถ้ามองเห็นแล้ว ปล่อยอยู่เฉยๆ ไม่แก้ไข มันก็จะอยู่ตรงนั้น หรือถอยหลังลง ไม่สามารถที่จะแก้อะไรได้ ดังนั้นความสงบเอามาใช้ขบคิดพิจารณาให้เกิดปัญญา เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้ว มีความเข้าใจ ในภาวะ ต่างๆของโลกตามความเป็นจริง เราย่อมจะยกจิตยกใจ ของเรา พ้นจากภาวะ ของความทุกข์ หรือแม้แต่ความสุขก็เช่นเดียวกันมันก็ต้อง ปล่อยวางไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คำว่าปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าไม่สนใจใยดี อะไรเลย ไม่สนใจใยดี ต่อร่างกาย ต่อสภาพแวดล้อม ต่อสังคม ไม่ใช่อย่างนั้น รู้เข้าใจ สิ่งใดได้คือได้สิ่งใดไม่ได้ก็ต้องปล่อยลง พระพุทธองค์ทรงวางหลัก เช่นในพรหมวิหาร หลักความเมตตา หลักกรุณา มีความรักความสงสารในหมู่สัตว์ ช่วยเหลือเกื้อกูล ถ้ายากที่ จะทำได้แล้ว ก็ต้องวางเฉยในสุดท้าย มีความรักความสงสาร มีความยินดี ในความดีความงาม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถอยู่ในการควบคุมได้ ก็ต้องอุเบกขาคือปล่อยวาง ปล่อยวางแบบ ไม่ทุกข์ ไม่กังวล ไม่เร่าร้อนต่อจิตใจคือวางเฉย ใช้ข้อที่ว่ากัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลก ปล่อยให้เป็นไปตามกรรม
สัตตาสุขาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังปรังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด